วิชา
มาเลย
ไม่มีแล้วไปถ่ายรูป
หนึ่งมีคนนี้ด้วยนะ
ได้ได้ไว้
เอาชิดเข้ามาหนูชิด หนึ่งสองสาม
อนุโมทนาด้วยจ้าอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุ
จอยเข้าไปดู
ได้ ได้ ชื่อนี้เลยเนาะ
ครับจิตจิตโพส Channel ช่องผม
อ๋ออันนี้เนาะโอเค
พี่เด็กมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเลยเอาหนูหนู
นี่ก็บางมัดคลองตันด้วย
เปรี้ยวมาเปรี้ยวเปรี้ยว
บางมัด
บางมัดคลองตันที่ไปตบสันทนะไง
อ๋อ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 เห็นข่าวอยู่เห็นข่าวอยู่อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จ้า
หนึ่งสอง
เอ้ย
ลูก
นานนานนานกับแฟนมานี่เร็วนะ ตาไอไอไอ ไอนี่ชื่ออะไรนะ ไอไม้
ไม่
ไม้มาถ่ายรูปกัน
แม่ถ่ายก่อน
ถือว่าเป็นแรงถือว่าอนุโมทนาด้วยจ้า
อ่ะเอากล้องนี้ค่ะที่รักค่ะ
จ้า
เดี๋ยวลูก ให้แฟนคลับดู ขอบคุณจ้า
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
เชิญสูกรเนี่ยพวกสูกรเร็วขอสูกร
ลูกนานนานลูกนาน
พวกสูกรมาเร็ว
พี่เน่งเชิญค่ะ
ขอ
จะเจอเลย
แม่
อาสุรกากรเชิญค่ะ
กูมาฝั่งนี้ดิฝั่งใกล้ๆอาจารย์หน่อยมาฝั่งนี้บ้างไม่ว่าอาจารย์อยู่อาจารย์อยู่กลางดิไปดิวิ่งไปฝั่งนู้น ไป ไปอยู่ฝั่งนู้นเออ
ดูซุปเปอร์สตาร์ยังไม่โดนลุมขนาดนี้เป็นไหน
เอากล้องพวกเราไปไหนอ่ะ กล้องพวกเราไม่มีเลยเอากล้องสีส้ม
ขอบคุณมากอันนี้
ดีแล้ว
TikTok
ดีดี
TikTok YouTube
สาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
นานนานเร็วอันนี้เป็นเครื่องมือทางเพศ เครื่องมือแพทย์ มาลูกจ๋ามาลูกจ๋าเครื่องมือแพทย์
เครื่องมือแพทย์
เขาเขาค้าเครื่องมือแพทย์แล้วก็เป็นเด็กน่ารักมาก พวกเนี้ยน่ารักหมดเลย บี้ถ่ายยางบี้บี้ อาเชิญอาคุณนันไป มือเปรี้ยว
มาดีฟเหรอนี่กลุ่มมาดีฟเหรอ มาดีฟ
มาดีฟจะให้เขา
ชวนอาจารย์ไปด้วยนะ
จารย์ไปว่ายน้ำที่มาดีฟ
อ่า อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งรูปนะ จ้า
นี่นะหนึ่งสองสาม อ่าสวย
ต้องจ่ายค่าเสื้อก่อนนะ
อาจารย์ฉันน่ะรู้ไหมฉันพูด
สาธุอนุโมทนาจ้า
เดินทางสายกลางแล้วเป็นคนธรรมะ
ดีดีเลย
อาจารย์ทำให้ผมใช้ชีวิตง่ายขึ้น
เออดี
ใช่ใช่
ถ่ายฝนก่อนแล้วถ่ายบอย แล้วบอยมา
จ้าสาธุ
อ่ะบอยมาพี่นี่เล่นละครด้วยกันตอนนี้จบกฎหมายแล้ว
อ๋อ
กำลังกำลังเรียนครับผม
อ่ะมึงว่าจบแล้วเมื่อกี้
กำลังเรียนครับพี่
จบไปไปแล้วหนึ่ง
ใช่จบไปแล้วใบหนึ่งครับ แต่อันนี้กำลังเรียนใหม่
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ออฟแต่อย่างพี่ออฟพี่
จ้าสาธุ
ออฟสุพนัทเร็วไป
จ้า
ออฟ เอ เอฟเห็นไหม
เจอเจอบ่อย เจอ
เจอบ่อย
ออฟไปกันบ่อย
พาไปปฏิบัติธรรมที่หมอเสง
ไปไหมยัง
ไปมาจ้า
เนี่ยเห็นไหม
แต่หนีกลับก่อน
เนี่ย
ไปนั่งหลับ
ติดมันติดเมียด่าหน่อยติดเมีย
รูปนะครับ
อ่ะเปรี้ยวค่ะน้องเปรี้ยว เอ เอฟ นี่คนนี้เป็นดารานักร้องชื่อดัง
อ่า
ตามเสื้อผ้า
หนูถ่ายยังอีแพทถ่ายยัง
เขายังไม่คบกันเลยนะ
ใครจะถ่ายหนูหนูถ่ายยังอ่ะไออ้อยคุณอ้อยแอร์ค่ะเป็นแอร์กี่ค่ะพี่
จำแม่น
แม่แต่แม่แต่
จำจำ
แอร์โฮสเตสนะคะ
อนุโมทนาจ้า
อาจารย์
อนุโมทนา
อาจารย์
จ้า
ด้วย
แอร์โฮสเตสค่ะตอนนี้ปลดระวางแล้วทิ้ง
แอร์โฮสเตสปลดระวาง
อ่า
เอาเต็มเต็ม
อาจารย์ค่าเสื้อค่าน้ำพริกเนี่ยเขาจะมาขอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อาจารย์ค่ะ อันนี้เพิ่งบินกลับมาจากญี่ปุ่นนะคะอ่ะอ่ะอ่ะ
เอามาฝาก
เอายกกล้องสูงหน่อยได้ไหมคะเออสูงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้เจอกันนะ
สาธุขอบคุณมากเลยจ้า
ค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ต้องทานตอนเช้า
เออ
ใช่ไหม
ได้
เป็นเห็ดอาจารย์เป็นเห็ด
อ่ากินตอนเช้า
อาจารย์ขออนุญาตถ่ายรูปกับอีควายนี่หน่อย
ได้ได้
ควายเนี่ยเกลียดมัน
อ๋อเกลียดแล้วหนึ่ง
ซี อี โอ ปากปากหมา
พร้อมบวชเลยไหมวะ
อ๋อ
บวชเลยไหมอะ
อ๋อเรียนจบมาแล้วหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่ง
ไปเข้ามาพี่ไป
ต้องรอ
โอเค
อาจารย์ยังไม่ได้ขายฝากซื้อเลยได้ไหม
อ่าแค่มึงถ่ายกูสองคน
ซื้ออะไร
น้ำพริกครับ
สั่งได้แต่ว่าเดี๋ยวรอเอาของมาก่อนค่อยจ่ายตังค์
แม่เอาสวย
ไม่ได้อาจารย์เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเก็บไว้ที่แม่ก่อน
วันนี้เดี๋ยวป๊อกเด้งหมดนะ
มองกล้องด้วย
มองกล้องอยู่
กอดบ่าฉันหน่อยสิ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่พูดแกล้งพูดแกล้งพูด
พี่อ้วนจะกอดอาจารย์
ไม่เอาไม่
ๆทำไมสวยทำไมแม่ถึงสวยใช่
กูเพิ่งดึงหน้ามาเหี้ย
เนี่ยพูดเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ไหมคะอย่างนี้
ได้
อาถ่ายคลิปนะ
ค่ะอยู่ค่ะ
อาจารย์สวยไหมคะ
สวย
เนี่ยสวยสวยธรรมชาติเลยนะ
สวย ตึงพอกระโถนกูเลยตอนเนี้ยนะ ตึงพอกันเลยนะ ระหว่างหน้ามึงกับกระโถนน่าจะตึงกว่ากันเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
นี่ทำไมพูดอย่างนี้ฉันไม่ได้ทำเลยนะนิดเดียวฉันก็ไม่ได้ทำนะ
ตอแหล
ไม่ตอแหลอะไรล่ะ ฉันไม่ได้ทำหมอทำให้ฉัน
อ๋อหมอทำแต่มึงสั่งหมอกระโถนตีปากให้นะ จ้าสาธุ
ไหมละแม่เลย
จ้า
เฮียเซ้งมาถ่ายอาจารย์
อ่ะโอ้โหนี่เห็นไหมพี่ฟิล์มเออ
สูงอาจารย์อย่างนี้เนี่ยเธอสูงเท่าไหร่วะฟิล์ม
ร้อยแปดสาม
ของเธอ
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้าจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้า
อันนี้เป็นคนนี้เป็นมหาเศรษฐี
อ๋อ
เนี่ยเอาเอาเอาไวอาก้ามาให้ฉันตลอด
ขายบ้านไปสองหลังแล้วครับเล่นการพนัน
One two three อีกรูปหนึ่ง action
ถือกระโถนถือกระโถนสิ
เฮ้ยเขา
อาจารย์
อ่ะอ่ะ
อาจารย์ถือกระโถนอย่าเซ้งข้อหัวสิ
ว้า
แค่นี้พอแล้วแค่ไหว้ก็โอเค
เอาไหว้ไหว้
โอเค โอเค
Happy birthday
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อาจารย์เธอรู้ไหมเธอทำให้กระโถนขาดตลาด
เออ
งานเขารวยเลยนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอเคเอาใครอีก
อ่ะไม่แตนเลยไม่แตนนะอ่ะ
ไม่โอ้ไป
โอ้โอ้มาเลยโอ้
ขอขอยืมพ็อปหน่อย
โอ้โหเห็นไหม
อยากได้พ็อป
ใครมั่งจะดังเท่าอาจารย์เบียร์
รัวแล้วนะคะ
กูเป็นดารามาสามสิบปีไม่ดังเท่าอาจารย์เบียร์
เดี๋ยวขอ
โอ้ยอย่าไปไซส์มากนะบาป
ไซ
ค่ะบา
ใช้คำว่าไซ
อาจารย์
เดี๋ยว
อาจารย์รู้
เดี๋ยวจะโดนด่า
อาจารย์รู้สึกป่ะคะเมื่อกี้
อาจารย์
ไม่รู้สึก
นะ
ยังไม่ได้รู้อาจารย์ไม่รู้สึก
ใช้คำว่าไซส์น่ากลัวมากเลย
อาจารย์เคยเจอไง
ได้แล้วค่ะ
จ้าสาธุสาธุ
ไม่เอาอีกไหม
ไม่เอาพอแล้วอ่านี่นี่โอ้ยมีมีอาจารย์เบียร์มี
อ้าวตายแล้วกู
นี่
ด้านข้างนี้สวยกว่า
อ่ะมาข้าง
สวยกว่า
นี่รักอาจารย์เบียร์มาก
โอเคครึ่งตัว
เมียท่านทูตเนี่ย
One two three
จบจากกิจกรรมนี้แล้ว
หนึ่งสองสามเอาเต็มตัว
น้องบี
หนึ่งสองสาม
เชิญทุกคนกินเบียร์ค่ะ
หนึ่งสองสาม
นะ
เดี๋ยวฝากไปให้คุณแม่แล้วก็ฝากไปให้น้องน้อง
คืออะไรล่ะ
คือคอลลาเจน
คอลลาเจนคอลลาเจน
น้องโบน้องโบ present หน่อยลูก
อาจารย์ก็กินไม่ได้อยู่ดีอะ
ได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้ความงาม
กินได้แค่เช้า
เออได้ได้
กินได้ไหมเพื่อ
ก็กินพร้อมอาหาร ก็ไม่รู้มันกินเพื่ออะไรอ่ะ
ได้
เพื่อผิว
เพื่อผิวขาวอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าผิวอย่างเดียวก็ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินก็ไม่กิน
ถือถือของผลิตภัณฑ์เขาทำใหม่
อ๋อจ้ะ
เขารวยมากเนี่ย
เขารวยมาก
อ่ะสองคนอาจารย์
อุ้ยสวยสีขาวเลย
แต่ไปลงจะน่าเกลียดไหมระวังโบจะโดนด่า
หนึ่งสองสาม
จะโดนด่าไหมแม่
ไม่ลงได้ไม่เป็นไรหรอก
โดนไหมคะ
ไม่มีไม่ว่าหรอก
อาจารย์คะขอขอถ่ายด้วยอ่ะ
อาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ไม่ว่า
ได้เอาไปลงได้ไม่เป็นไร
อาจารย์คะขอถ่ายกับอาจารย์บ้าง
จ้า
อาจารย์คะอาจารย์ถือได้
โดนหรือเปล่า
สาธุจ้า
อาจารย์ต้องทานนะ
จ้า
แอน
อาจารย์
อีกไหม
ไม่ค่ะสรุปเรื่องเรื่องน้ำพริกยังไงอาจารย์
น้ำพริกจะสั่งเดี๋ยวสั่งเข้าไปในไลน์ก็ได้ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้ แล้วค่อยโอนเงิน
ไม่ไม่
ยุ่งไหมที่เขาซื้อมาแล้วพอดีเขาพวกนี้เขาไม่
เขาจะเอาเท่าไหร่ล่ะประเด็น
นี่ไงคะห้าพันบาทได้เท่าไหร่
วันไหนกูไป
แล้วเดี๋ยวพี่หมีส่งให้หน่อยแล้วกัน
อ่าอ่าเดี๋ยวให้จะมีจัดการให้ โอเคได้
ที่กิ๊กมายุรินอ่ะเขาฝากเรื่องบุญ แต่ทีเนี้ยเราเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมว่ามันเป็นการบอกบุญสร้างพระองค์ใหญ่ที่เกาะช้าง
อืม อ๋อคุณกิ๊กพูดอยู่
ใช่ค่ะ
วันนั้นขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่าเนาะเหมือนจะพูดที่วัดที่เขาไปมา
ใช่ทีเนี้ยเดี๋ยวใช่ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่กิ๊กก็เหมือนแบบฝากบอกบุญทีเนี้ยเดี๋ยวค่อยยังไงดีค่อยค่อยฝากรายละเอียดไปเราเหมือนอยากจะฝากไม่แน่ใจว่าฝากอาจารย์เบียร์ได้หรือเปล่า
คนละงานหรือเปล่า
ได้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์กำลังบอกบุญใหญ่
อ๋อ
วันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยกองหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นกองใหญ่มากของวัดป่านาคำน้อย
นั้นเอาเอาของอาจารย์ให้เสร็จ
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวของอาจารย์เสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนิมนต์หลวงพ่ออินถวายมา อืม
แต่อันเนี้ยพี่กิ๊กก็อยากเชิญแม่เลยไปเกาะช้างด้วย
ไปสิไป
เป็นบุญใหญ่ใช่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยใช่ มันไม่นานเพราะว่าประมาณแค่เดือนกรกฎาก็เสร็จแล้ว
อืมโอเคโอเค
กรกฎาต้นต้นกรกฎาอาจจะก็ทำกองบุญนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
เออเพราะว่าตรงนั้นน่าจะยังไม่เสร็จเร็วๆนี้มั้ง
ใช่ยังค่ะ
เออเออ
นานเลยค่ะ
โอเค
พาไปสิพาไปดู
เดี๋ยวไปช่วย
นี่เขาชวนอยู่จะไปนะ
โอเคได้อนุโมทนาด้วยจ้า
อ่ะคู่นี้ค่ะคู่นี้
คู่นี้
คู่นี้คู่นี้อ่ะคู่นี้
ขอไทย
จะได้ได้ทุกลูก
สวัสดีทุกคน
แต่แต่แต่อย่าถูนะเดี๋ยวเลข
ได้ไหมคะ
ไลฟ์ต่อบนรถไหมนะ
อ่ะทางนี้นะคะ one two three one two three โอ้มีแตะมีแตะ
โอ้โหจะถวายน้ำอะไร
อาจารย์ไลฟ์ไลฟ์ต่อบนรถไหมครับ บ่ายสามครึ่งครับอาจารย์อาจารย์อยู่นี่ต่อนะครับ เอาอะไรใส่อันนี้มาได้เอามาก่อน
ให้หมีก็ได้
โอ้
ได้ประมาณนี้
ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างว่างอันนี้มันเป็นเลขกุป่ะ
อืม
เอา
เดี๋ยว
อันไหนอันไหนที่ตะแคงได้
นี่นี่นี่ตะแคงได้พี่
มันตะแคงแล้วหนังสือได้ได้ได้ตะแคงดีกว่าเนาะ
ครับพี่
หนังสือ
อ่าได้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมไอ้นี่ไปอ่ะขอบคุณครับ พอแล้วพี่
แก้ที่สันดานไม่ใช่แก้ที่สีเสื้อ
อันนี้อันนี้ถ้าถือ
ครับครับ
ดันดันก้นหรือต้องมีคนระวังก้นมันทะลุได้แต่แต่
อ๋อ
มันจะมี
ได้
เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน
เสี้ยมเหรอ
ย็บกระทง
อ๋อ
ไอ้หมุดเย็บเหมือนเย็บ
อ๋อ
ระวังทะลุ
ครับ ได้ครับผม
ถ้าถ้าบางทีมันหลุดมันหลุดมัน
ครับ
มันจะหลุด
ครับ
ถือสองมือก็ได้ไม่ร่วง
อืม
พูดยาวมากขอให้คนนั้นคนนี้คือเราไม่จำเป็นนั่นน่ะสิที่อาจารย์พูดเนาะเพราะฉะนั้นเราแค่ไหว้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแค่นั้นพอ
สวัสดีทุกคนเลยครับ อนุโมทนาด้วยนะ
แต่ว่าคิดว่าคิดว่าแล้วทีนี้คนลูกชายก็ไม่อยากให้ลูกก็สละสิทธิ์คือโอเคแล้วเนาะพระเจ้ายังตั้งอยู่ว่าเราไม่สูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าเรายุ่ง
รุ่นใหม่สวยกว่านี้ครับ
มีสู่โบสถ์
เดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมแจ้ง
อาจารย์ สนทนาธรรมกับอาจารย์
บ้านคุณสุทธิพงษ์อัมพุทธครับคุณอีฟ
ต่อไป
บ้านผู้หลักผู้ใหญ่
พี่แหลมพี่หมีพี่หมีมานักกระบาล แล้วก็บ้านน้องโบ
ถ่าย แม่เดี๋ยว AirDrop ด้วยแม่
อะไร
เดี๋ยว AirDrop เมื่อกี้
อะไรถ่ายอะไรถ่ายรูป
เปล่าค่ะคุยเนี่ยอ๋อไม่ใช่ แม่แม่พี่โอจะมอบนี่ค่ะน้ำ
น้ำละมุน
เนี่ยน้ำละมุน
แต่มันหนักมากนะคะ
มันมีกี่ account กันแน่วะเนี่ย
เป็นขวดก็ได้ค่ะ
น้ำอะไรโอทำไมไม่ให้
อร่อยมาก
เจ้าของเดอะมอลล์ใช่จ้า
อร่อยจริง
ผู้บริหารเดอะมอลล์อยู่ที่นี่จ้าบ้านเขา
ไม่เป็นไรช่อดอกมะพร้าว
มาบ้านผู้บริหารเดอะมอลล์นะจ๊ะวันนี้
เป็นเบาหวานจะหาย
นี่ไงเก่ง
พี่เน่งจานโอเคแล้วนะ
มีคนบอกว่าอาจารย์ลืมนาฬิกาไหมไม่ได้ลืมจ้าฉันเป็นคนเจ็บฉันเป็นคนเก็บขึ้นมาจากพื้นจ้าอาจารย์ทำหล่น
แต่เล็กๆนะ ไม่ไม่เบาๆ
ยังไงดีวะ
ห้าหมื่น
สวัสดีแอนแหลมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
ผมเป็นใบเป็นใบ
ใกล้ๆเสถียรธรรมสถานนะครับ
ผมควรเอาของไปเก็บที่รถ
ใช้น้อย รอยรอยยังฟูอยู่เลยนะ
เอาของไปเก็บบนรถก่อนดีกว่าทุกคนอยู่ดูอารมณ์ดูอะไรไปก่อนนะพี่หมี ครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผม ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
เสถียรธรรมสถาน อ๋อล้อเล่น
อะไรเนี่ย
เตรียมตัวมวนต้วนเตรียมตัวย้ายไปที่รถนะ ไปที่รถดีกว่า
ไหนมาพี่ช่วยแหลม พี่ช่วยถือ
พี่ป๋องเชิญค่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายมีเซลฟี่เลย
แหลมคุงสวัสดีครับ คือมันต้องแหลมคุงใช่ไหมถ้าแหลมจังนี่มันจะดูแบบแหลมแหลมแหลมไปใช่ป่ะ แหลมจังเลยอย่างนี้
ยังไม่เดียวเดียวไม่เดียว
เอาพี่เหน่งยังไม่เดียวไป
ดึงมา
เอากล้องเรา
อาจารย์มาบ้านผู้บริหารเดอะมอลล์จ้า
เดือนเดียวเนี่ย
อ่ะแหลมจ๋าก็ได้จ้า แหลมคมกิจ แต่อย่าล่อแหลมนะครับ ไม่ดีอย่ามาล่อเลยครับ ไม่มีอะไรให้ล่อหรอก
ไหนใคร เอฟ ซี จะมาขอเดี่ยวทำเป็นอายมาเร็ว เอฟ ซี
แต่ถ้าใช้กาแฟก็อาจจะได้นะ ไม่แน่
แอปอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ อันนี้เอ่อ Facebook TikTok YouTube ครับพี่
รู้
ใช่
ตอนพีคๆกี่กี่พันคนห้าพันคนสามแอปเป็นหมื่นนะ
ใช่รวมๆแล้วรวม
ห้าพันห้าพันห้าพันแล้วแต่จังหวะ
ๆครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ Facebook ก็ประมาณห้าประมาณหลักพัน อันนี้ก็หลักพันสองพัน Facebook กับ YouTube แต่ว่า TikTok ส่วนใหญ่จะดีดแบบ ก็ประมาณหลักหมื่นพี่
โอ้ผมไม่
ถ้าเกิดว่าอยู่นิ่งๆ
ผมไม่รู้
เต็มที่
จังหวะใช่ไหม
ใช่
มันไม่
ช่วงนี้
มันไม่ปิดกั้น
อืม ช่วงนี้มันก็จะประมาณห้าพันอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่ที่บรรยายอยู่เนี่ยก็ประมาณสี่พัน TikTok ครับพี่ TikTok
ไปแล้วเหรออาจารย์ไปแล้วเหรอเข้าเข้าห้องน้ำ
อุ้ย ตอนนี้อาจารย์มาดูปลาปลาตัวผู้นะครับปลาคาร์ฟถ้าปลาตัวเมียเรียกปลาขา
ดีจังสามกล้องเฟซ TikTok ใช่ไหม YouTube
ครับ เนี่ยปลาคาร์ฟตัวเบอร์เฮิมเลย
ใช่อ้วนไหมอ้วนนะ
อื
อ้วนอวบอ้วนอวบ
ม อบอวบอ้วนๆเลยครับ เชิญเลยพี่เชิญเลยครับ
อ่าเนี่ยจ้ะอันไหน
มีคนโอ้ยเรื่องปลาขาปลาขาด้วยขอโทษไปครับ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 ปลาตัวเท่าแอนแหลมเลยบ้าผมตัวใหญ่กว่าเยอะ
พี่แหลม คนละสามพันพี่แหลมตรงนี้นะ
อ๋อ
อนุญาตตัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่า
โอ้โห ขอบคุณครับอ๋อโอ้ย เดี๋ยวผมเอา